และด้วย Hoka Clifton 10 รุ่นนี้เป็นรองเท้าสาย Daily Trainer สำหรับใครที่จะหาไปเป็นรองเท้าซ้อมทำความเร็ว อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับ
ไม่เหมาะกับทำความเร็วอะไร เดี๋ยวจะลองให้ดู เป็นรุ่นที่ลื่นไหลและนุ่มสบายที่สุดตั้งแต่ Hoka มีมาเลย
รุ่นก่อนก็พูดแบบนี้
Hoka Clifton 10 Run Smooth รองเท้าที่ Hoka การันตีมาว่าวิ่งลื่นไหลและนุ่มสบายที่สุด ถ้าเราพูดถึงความนุ่มสบายของรองเท้าแบรนด์ Hoka เชื่อได้เลยว่าพี่ๆหลายคนเนี่ยต้องคิดถึงตัวของ Clifton Series แน่นอน แล้ววันนี้เดินทางมาถึงรุ่นที่ 10 แล้ว รองเท้าที่ไม่ได้มีดีแค่ความนุ่ม และถ้าเราพูดถึง Clifton เนี่ยเราต้องย้อนกลับไปเมื่อปี 2014 อันนั้นเป็น Clifton รุ่นแรกเลยที่มีการวางจำหน่าย แล้วได้การตอบรับจากพี่ๆนักวิ่งเป็นอย่างดีมาก เพราะว่าเป็นรองเท้าที่รองรับแรงกระแทกได้ดี และมีความเบาผสานอยู่ในคู่เดียวกัน ก่อนจะเดินทางมาถึงรุ่นนี้ Clifton รุ่นแรกๆเนี่ยอาจจะมีบางจุดที่ขัดใจพี่ๆอยู่บ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าเท้าที่แคบ หรือโฟมที่นุ่มยวบเกินไป แต่เชื่อได้เลยว่าทาง Hoka เนี่ยพัฒนา Clifton ให้ดีมาเรื่อยๆดีมาเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าเท้านะครับผมคือตัวเนี้ยเขามีตัว 2E มารองรับด้วยพี่ๆน่าจะทราบกันอยู่แล้ว หรือตัวโฟมเนี่ยที่รู้สึกว่ามันนุ่มเกินไปหรือยวบเกินไปเนี่ย Hoka ก็พัฒนามาเรื่อยๆ ให้มีความพอดีอยู่ในตัว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ ถ้าพูดถึง Clifton เนี่ยต้องพูดถึงรูปทรง Meta Rocker Shape ที่ให้การวิ่งไหลลื่น ใส่สบาย นุ่มสบายที่สุดนะครับผมตัวนี้จึงถือได้ว่าเป็นรุ่นที่ลื่นไหลและนุ่มสบายที่สุดตั้งแต่ Hoka มีมาเลย
รุ่นก่อนก็พูดแบบนี้
อ่ะงั้นเราเอามาเทียบกันเลย เราขออนุญาตเริ่มเปรียบเทียบจากเรื่องแรกเลยคือเรื่องความนุ่ม เรื่องความนุ่มขอเจาะไปที่ตัวโฟม ตัวนี้ใช้โฟมชนิดเดียวกันนะครับ เหมือนตัวของรุ่น 9 เลย ตัวนี้จะเป็น CMEVA เหมือนเดิม แต่ว่ามีการปรับจูนเล็กน้อยนะครับผมให้มันมีความนุ่มสบายมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยยังไม่ทิ้งเอกลักษณ์เดิมแน่นอน ตัวของ Clifton เนี่ยไม่ว่าจะเป็น 9 หรือ 10 ก็ยังมีความนุ่มสบายคล้ายๆกันนะครับ เรื่องที่ 2 เรื่องการรองรับแรงกระแทกบอกเลยครับว่ารุ่นนี้มีการเปลี่ยนแปลงมาเยอะมาก เพราะว่ารุ่นที่ 10 ตัวนี้นะครับผมมีการเพิ่ม stack มาถึง 10 มิลลิเมตรจากเดิมเนี่ยถ้าเป็นตัวรุ่น 9 เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 32 เนาะตัวนี้ stack heel เนี่ยอยู่ที่ 42 สูงมาโอ้โหเป็นเซนเลย เพราะฉะนั้นใครที่ชอบวิ่งลงส้นนะเรื่องการรองรับแรงกระแทกตัวของรุ่น 10 เนี่ยตัวนี้ดีมากๆครับ ข้อ 3 พูดถึงความลื่นไหลเมื่อกี้นะครับผมเราพูดถึงความหนาที่มากขึ้นแล้ว อันนี้ยังมีเพิ่มเข้ามาคือในเรื่อง drop ตัวนี้ drop เพิ่มเข้ามาจากเดิมนะ 3 มิลลิเมตรตัวนี้เป็น drop 8 นะครับผมแล้วบวกกับตัวของรูปทรง Meta Rocker Shape เนี่ยที่มีการปรับปรุงนะครับบอกเลยว่าตัวนี้นอกจากเรื่องความหนาการรองรับแรงกระแทกที่ดีกว่าเดิมแล้วนะครับผมตัวนี้ยังมีการวิ่งที่ลื่นไหลมากยิ่งขึ้นประหยัดแรงมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ เรื่องที่ 4 พูดถึงเรื่องผ้าด้านบนกันบ้าง ตัวนี้ก็มีการอัปเกรดนะครับผมจากการใช้ตัวของผ้า Engineer Made เนี่ยมาใช้เป็นผ้าแจ็คการ์ดนะครับทำให้เรื่องการระบายอากาศเนี่ยก็ใกล้เคียงกับรุ่นเดิมแต่ที่เสริมเข้ามานั่นคือความคงทนของตัวผ้านะครับโดยเฉพาะพี่ๆคนไหนนะที่รู้สึกว่าเวลาวิ่งเนี่ยแล้วหน้าเท้ากว้างเนี่ยแล้วมันชอบเสียดสีจนขาดนะครับผ้าแจ็คการ์ดเนี่ยทำมาให้ทนกว่าเดิมแน่นอนครับ อีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือตัวของระบบเชือกนะครับในการมัดนะตัวนี้มีการปรับปรุงนะครับให้เป็นล็อก2ชั้น ถ้าเราจะเห็นนะด้านในนี้นะครับผมก็จะมีตัวบริเวณลิ้นรองเท้าเนี่ยมันจะมี2ข้างให้ล็อกนะครับผมเพิ่มความกระชับบริเวณกลางเท้าด้วยครับ เดิมที Clifton Series เนี่ยเป็นรองเท้า Daily Trainer นะครับผมพี่ๆหลายคนน่าจะทราบกันอยู่แล้ว แต่พอมาเป็นรุ่น Clifton 10 ตัวนี้แล้วนะครับผมนอกจากเป็น Daily Trainer ได้แล้ว เนื่องจากเมื่อกี้ข้างต้นที่เราบอกไว้เนาะมี stack ที่เพิ่มมากขึ้น มี drop ที่เพิ่มมากขึ้นทำให้รองเท้าตัวนี้สามารถเป็นรองเท้าที่เอาไว้ซ้อม long run ซ้อมวิ่งไกลได้มีความลื่นไหลประหยัดพลังงานด้วยนะครับ และนี่คือ detail ทั้งหมดที่วันนี้จะมาบอกพี่ๆนะครับผมแต่ถ้าอยากรู้ว่า feeling จริงเวลาใส่จริงเป็นยังไงเดี๋ยวจะให้น้องกล้องมาลองให้ดูครับเอากล้องรับไป
โอ้โหโยนอีกแล้ว โอ้เอาเป็นว่าเมื่อกี้ฟังพี่ปั๊กพูด detail กันมาเยอะมากพอสมควรแล้ว ยังไงมาฟังความคิดเห็นส่วนตัวของกล้องกับรองเท้ารุ่นนี้กันครับ Hoka Clifton 10 จะดีแค่ไหนสำหรับกล้องมาชมกัน สำหรับเจ้า Hoka Clifton 10 นะครับได้มีการเปลี่ยนแปลงมาเยอะพอสมควรเลยนะจากที่ผมฟังจากพี่ปักเมื่อกี้เอาเป็นว่าเรื่องแรกถ้าผมไม่พูดเนี่ยก็คงไม่ได้นะครับกับโฟมที่ปรับความหนามามากยิ่งขึ้นส่วนตัวเนี่ยผมสัมผัสได้ถึงความหนาที่เพิ่มขึ้นมากกว่ารุ่น 9 จริงๆนะและที่สำคัญรุ่นนี้ยังเพิ่มความนุ่มขึ้นมาด้วยรองรับแรงกระแทกได้ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับใครที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำหนักตัวอยากหารองเท้าที่รับแรงกระแทกดีๆรุ่นนี้ก้องแนะนำเลยครับส่วนต่อมานั่นก็คือผ้านั่นเองนะครับผ้าตัวนี้เปลี่ยนใช้เป็นแจ็คการ์ดซึ่งข้อดีของเขานั่นก็คือความทนทานเหมือนที่พี่ปั๊กได้บอกไว้แต่ข้อเสียสำหรับกล้องไม่ค่อยชอบผ้าชนิดนี้ในเรื่องของการระบายอากาศเท่าไหร่เพราะว่าการระบายอากาศของเขาเนี่ยจะน้อยกว่ารุ่น 9 ที่ผ่านมาส่วนถัดมานี่ตัวนี้ได้มีการอัปเกรดที่เรียกว่า Double Light Lock นะครับก็คือตัวลิ้นรองเท้าเนี่ยในรุ่นก่อนของเขาจะมีการล็อกแค่ทางด้านหน้าอย่างเดียวตรงทางด้านบนตรงกลางอย่างเดียวนะครับแต่ว่าตัวรุ่น 10 เนี่ยได้มีการล็อกมาทั้ง2ฝั่งเลยอันนี้ก็จะได้เพิ่มความกระชับมากยิ่งขึ้นสำหรับใครที่รัดเชือกแล้วรู้สึกว่าในรุ่น 9 เนี่ยมันเกิดการหลวมมันเกิดการหลุดง่ายนี่นะฮะตัวนี้แก้มาเรียบร้อย ตัวนี้ยังคงคอนเซปต์เหมือนเดิมนะครับมาพร้อมกับ Run Smooth นั่นก็คือวิ่งอย่าง smooth ด้วย Meta Rocker ของตัวรองเท้านั่นเองมีความกลิ้งที่กำลังพอดีนะครับไม่เยอะมากจนเกินไปแต่ต้องบอกว่ารุ่นนี้เขาเพิ่ม drop ขึ้นมาถึง 3 มิลลิเมตรเป็น drop 8 นะฮะเรื่องแรงส่งตัวเนี่ยจะสูงมากกว่าตัวรุ่น 9 ที่ผ่านมานะครับ ส่วนเอาโซนทางด้านล่างนะครับ อันนี้ยังคงเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากขึ้น แต่อาจจะสังเกตว่ามันมีความหนาขึ้นนิดนึงหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะ โอเคครับสำหรับคะแนนภาพรวม Hoka Clifton 10 รุ่นนี้ก้องให้อยู่ที่ 7 เต็ม 10 ครับ อาจจะมีในส่วนของตัวผ้านะครับที่ก้องรู้สึกว่าระบายอากาศได้น้อยกว่าตัว Clifton 9 แต่แลกมาด้วยความทนทานแล้วก็ความกระชับที่เพิ่มขึ้น อันนี้ก็อาจจะหยวนๆกันไปนะฮะแล้วก็ในส่วนถัดมาก็คือโฟม ด้วยโฟมที่เพิ่มความหนามากยิ่งขึ้นเนี่ยแต่ก้องกลับมองว่าความเด้งของรองเท้าเนี่ยไม่ได้เพิ่มขึ้นตาม อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะสำหรับใครที่ชอบใน Hoka ในรุ่นก่อนๆเนี่ยอาจจะชอบในรุ่น Clifton 10 ก็ได้นะครับ และด้วย Hoka Clifton 10 รุ่นนี้เป็นรองเท้าสาย Daily Trainer สำหรับใครที่จะหาไปเป็นรองเท้าซ้อมทำความเร็ว อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับ
ไม่เหมาะกับทำความเร็วอะไร เดี๋ยวจะลองให้ดู
อ้าว เป็นไงล่ะ เหนื่อยไหมล่ะ
ใช้ได้เลย
ก็ถ้าทำความเร็วก็ประมาณนี้แหละครับ และสำหรับตอนนี้นะครับที่ร้านเอเวอเรนของเรามีวางจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใครที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้ไม่ว่าจะเป็นช่องทางเว็บไซต์หน้าร้านสาขาและราคาเพียง 5,990 บาทนะครับ และนี่ก็เป็นเพียงรีวิวจากทางเรา คลิปต่อไปก้องจะเอารุ่นไหนมารีวิวให้อีกติดตามไว้นะครับ แล้ววันนี้ก้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ